วันนี้ผมจะมาเป็นคนขับรถส่งพิซซ่า 1 วันใน GTA ONLINE ครับผมก็มาที่ร้านพิซซ่ากันได้เลยนะครับจะมีอยู่ทั่วเมืองแต่ว่ามีแค่ 3 ร้านเท่านั้นนะครับก็มาดูใน map ได้เลยนะครับจะมีตรงนี้ครับไอคอนพิซซ่าเห็นปะจะมีในย่านตรงนี้อีกนะครับนี่ครับ1ร้านแล้วก็อีกสาขาหนึ่งตรงนี้ตรงย่านโรงหนังปะตรงย่าน ที่คนดังกันอยู่เยอะนะครับก็ตรงนั้นแหละนะครับผมจะมาร้านตรงนี้นะครับใกล้ชายหาดก็มากดปุ่ม E ที่หน้าร้านได้เลยนะครับปึ๊บมารับออเดอร์แล้วครับผมนี่เราก็จะได้รถมาแล้วนะฮะเราก็จะไปส่งพิซซ่า5ออเดอร์ด้วยกันนะครับตอนแรกรถพิซซ่าจะไม่ใช่สีนี้เนาะจะเป็นสีอะไรผมจำไม่ได้แล้วอันนี้เป็นรถที่ผมซื้อมาเองนะครับเหมือนว่าจะส่งครบ3ออเดอร์จะปลดล็อกซื้อรถคันนี้ได้นะครับอันนี้ผมก็ซื้อมาแล้ว140,000มั้งแล้วก็ไปแต่งสีให้เรียบร้อยนะครับจะได้เหมือนพิซซ่าฮัท <laughs> นะครับผมส่ง5ออเดอร์ด้วยกันตาม map นะครับเราจะไปที่ใกล้ก่อนละกัน แล้วก็วนมานู่นไหมอย่างงี้ไหม1ปึ๊บปึ๊บปึ๊บยังไงดีวะแล้วมันจบที่นี่ เราก็ต้องวางแผนดีๆนะครับเราจะเห็นหลอด heat นะครับก็คือความอุ่นความร้อนของพิซซ่าเนาะถ้าเกิดว่าหลอดมันสีแดงแล้วก็หมดเกลี้ยงเนี่ยก็คือเราจะไม่ได้โบนัส 10,000 นะครับผมก็เราจะไปส่งออเดอร์แรกกันเลยนะครับต้องระวังด้วยอย่าให้พิซซ่านั้นเย็นจืดชืดนะครับเดี๋ยวจะไม่ได้โบนัสกันมาเราก็จะขับไปส่งกันเลยอุ้ยโหระวังชนตอนนี้เราเป็นพิซซ่า boy นะพิซซ่า boy พิซซ่า boy วืบส่งตรงไหนเนี่ยเดี๋ยวประตูอยู่ไหนวะตรงนี้นั่นเองรึบถึงแล้วครับผมออเดอร์แรกมาไปส่งพิซซ่ากันที่หน้าประตูตรงนี้ครับปึ๊บ พิซซ่ามาส่งครับร้อนๆเลยนะฮะผมออเดอร์แรกโอเคขอบคุณนะครับ <laughs> มันจะมีทิปด้วยเห็นไหมหุ้ยได้ทิปมา443นะครับนี่แค่ออเดอร์แรกนะต่อไปไปไหนดีวะเนี่ยไปใกล้ๆก่อนไหม แล้วก็ไปอันนี้แล้วก็ค่อยวนมานี่ไหมมันมีแบบ แยกทางกันนะ ไม่รักกันแล้วก็ต้องแยกทางกันแล้วว่า <laughs> ไปครับไปกันต่อเลยออเดอร์ที่2 500 เมตรไม่ไกลไม่ใกล้สักเท่าไหร่นะครับก็อยู่กลางๆเฮ้ยตรงได้นี่ตรงแล้วก็เดี๋ยวไปเลี้ยวขวาแยกหน้านะครับแล้วก็สามารถ จัดแจงนะครับระยะทางนะครับไม่ต้องตาม GPS มากก็ได้นะครับแต่เขาพาหลงนะเราก็ถ้าเกิดรู้ทางแล้วก็ไปกันเองเลยนะฮะไปกันต่อไปกันต่อเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนี้เหรอผมข้ามมาได้เลยปะเฮ้ยถึงแล้ว <laughs> มาแล้วครับผมพิซซ่าบอยมาส่งพิซซ่าแล้วครับก็เปิดประตู เปิดออกดูพิซซ่ามาส่งนะฮะ <laughs> ได้ทิปเท่าไหร่ตอนนี้อุ้ย822นะครับทุกคน บอกเลยว่าอิ่มหนำสำราญ มานี่ดีกว่ามาไกลแล้วก็เดี๋ยวค่อยย้อนมานี่แล้วก็ไปตรงนู้นนะครับ ไปอีก 1.5 กิโลเมตรขออภัยนะครับที่ย้อนศรนะจ๊ะ <laughs> ไปกันต่อเลยจ้าเดี๋ยวปรับเป็นมุมมอง FPS ดินี่ครับเหมือนเป็นพิซซ่าบอยเป็นพนักงานส่งพิซซ่าของจริงเลยนะครับผมก็เป็นอัปเดตใหม่นะครับผมเพิ่งอัปเดตเมื่อวานนะครับก็ มาเล่นกัน <laughs> ผมก็เข้ามาเล่นกับเพื่อนๆ สนุกสนานมากนะครับเพราะมันเพลินนะครับเงินไม่ได้เยอะหรอกเราไม่ต้องคาดหวังว่ามันจะได้เงินเยอะนะครับแต่มันเพลินแล้วก็สนุกนะครับผมเพลิดเพลินดีนะครับเล่นฆ่าเวลาได้ประมาณนั้น นะฮะก็มาส่งพิซซ่าถ้าเกิดว่าหลอด heat มันยังแบบเขาเรียกว่าอะไรพิซซ่ายังอุ่นอยู่แล้วไปส่งนะครับก็จะได้ ผมเรียกว่า1รอบแล้วกัน1รอบคือส่ง5ออเดอร์นะครับรอบหนึ่งก็จะได้ 21,000 เลยนะก็ได้นะครับ ดีเหมือนกันนะครับผมรายได้ถ้าเกิดส่ง5รอบ25ออเดอร์ได้ 100,000 เลยนะก็เป็นงานที่ได้เงินไวแล้วก็ เพลินนะครับ <laughs> มาเดี๋ยวเราจะเลี้ยวขวาตรงนี้ป่ะซอยนี้ มาส่งแล้วครับพิซซ่าโอ้โหต้องขึ้นไปบนบันไดอีกเหรอ เดี๋ยว หยุดตรงนี้ล่ะ มาส่งแล้วครับผมพิซซ่าร้อนๆมาแล้วฮะหลอดที่ตอนนี้ก็ยังได้อยู่นะจ๊ะพิซซ่ามาส่งครับอุ้ยทำไมหัวรีบอย่างนั้นนะถอดหมวก <laughs> มีถอดหมวกด้วยวะเอ้า หัวรีบเฉยเลยมาแล้ว มา ต่อไปอีก2ออเดอร์นะครับเราก็จะย้อนมาตรงนี้แล้วก็สุดท้ายจะไปบนนี้นะครับผมมาจัดแจงให้เรียบร้อยนะครับระยะทางตอนนี้ทิป 1,200 แล้วทุกคน นะครับแล้วเงินที่เราได้รับนี่มัน 7,200 นะฮะถ้าในชีวิตจริงนี้แบบโอ้โหรวยนะเนี่ยแค่ส่งพิซซ่าเนี่ย <laughs> มันเป็นดอลลาร์นะฮะเฮ้ยตอนนี้กี่โมงแล้ววะ 1 ทุ่มโอ้ยโอ้โห1 ทุ่มจะครึ่งแล้วแต่ว่าบ้านเขาอเมริกานะครับก็ยังไม่มืดสักเท่าไหร่แต่เราก็ยังจะต้องไปส่งพิซซ่ากันได้เรื่อยๆนะครับผมมี3สาขานะแล้วสามารถไปรับงานที่สาขาไหนก็ได้นะครับพิซซ่าในเมืองนี้มี3สาขาด้วยกัน ไปขึ้นข้างบนหน่อยอุ้ยโหแดดแยงตานะครับอาทิตย์กำลังจะตกดินแล้วนะจ๊ะเฮ้ยขอแซงแข่งผมปะล่ะมา อันนี้เป็นรถพิซซ่าที่ผมแต่งมาแล้วนะครับผมรถจากของร้านเลยเนี่ยไม่ค่อยไวขนาดนี้นะอืดด้วยนะครับหนักไปทางอืดซะมากกว่า นะฮะถ้าส่งครบ3ออเดอร์นะครับก็จะได้ปลดล็อกมั้งใช่ไหมน่าจะ3ออเดอร์ครับปลดล็อกซื้อรถนะครับอยู่ในเว็บ Southern นะรถคันนี้นะครับแล้วก็ไปแต่งเท่ๆสวยๆกันได้เลยตามใจชอบนะฮะแล้วก็ถ้าเกิดว่าส่งครบเท่าไหร่นะ50ออเดอร์เหรอจะได้ปลดล็อกเสื้อนะครับซึ่งผมก็ยังไม่ได้เสื้อนะกำลังพยายามทำอยู่นะครับไม่รู้ว่า กี่ออเดอร์แล้วนะครับเมื่อคืนเล่นกับเพื่อนอยู่ <laughs> มาจะถึงออเดอร์นี้แล้วออเดอร์ที่4นะจ๊ะ เฮ้ยพิซซ่ายังร้อนอยู่นะ เข้าซอยนี้เหรอนี่ไงโอ้ที่นี่เหมือนเป็นที่ หรูหราหมาเห่านะเนี่ยโรงแรมปะหรือเป็นที่เขาถ่ายหนังกันปะ พิซซ่ามาส่งครับร้อนๆเลยครับพี่ เห็นแค่มือคนรับนะ <laughs> ไปมี 1,600 แล้วนะครับทิปอุ้ยหลอดฮีทยังอยู่ตรงกลางอยู่เลยไปส่งที่สุดท้ายกันนะครับ ดีมากที่ไม่ได้ส่งขึ้นเขานะครับครั้งแรกที่ผมทำงานพิซซ่าเนี่ยส่งบนเขารถอย่างอืดแล้วเป็นรถของที่ร้านให้มาด้วย <laughs> อืดจัดอันนี้ก็แต่งเต็มนะครับโอ้โหเครื่องก็แต่งมา หรอ ไปเลยมาเลี้ยวขวานี่นะครับไป อีก900เมตรนะครับไม่ไกลไม่ไกลยกล้อได้ด้วยนะครับยกล้อด้วยนี่แหวนแหวน <laughs> ไปฝ่าไฟแดงกันไปแล้ว อุ้ยไวขึ้นนะครับนี่ถ้าอยู่ในเมืองก็จะไวขนาดนี้เลยเป็นไง อุ้ยอยู่ข้างหน้านี่เองครับน่าจะเป็นโรงแรมนะครับตรงนั้นมันมีโรงแรมอยู่1โรงแรมหลังสนามกอล์ฟเนาะน่าจะจำได้กันนะครับไป let's go เลี้ยวซ้ายข้างหน้านะครับผมไปเลยใช่ไหมวะใช่โรงแรมปะเนี่ยมั่วปะเนี่ยผมอะ เอ้าไม่ใช่อ๋อใช่ดิ นี่เลยครับเลี้ยวขวาเข้านี่เลย The Richman Hotel เอาล่ะ นี่ครับผมเหมือนจะมีคนรวยสั่งพิซซ่าร้านเรานะครับร้านเราชื่อพิซซ่าดิส <laughs> มาส่งแล้วจ้า อ้าวหายไปไหนอะ เดี๋ยว บั๊กเหรอ เดี๋ยวผมขึ้นรถก่อน อ๋อนี่ไง ทำไมอะ เดี๋ยวผมเอารถไปจอดใกล้ๆก็ได้ <laughs> เมื่อกี้ลงจากรถแล้วหลอดเหลืองมันหายอ้าวโอเคได้แล้ว <laughs> เหมือนจะบั๊กนะเมื่อกี้ อ้าวพิซซ่ามาส่งแล้วครับผมขอให้ทานให้อร่อยนะครับนี่ส่งไปแล้ว5พิซซ่าตอนนี้ ได้มา 22,000 นะครับผม <laughs> เป็นยังไงก็สนุกสนานเพลิดเพลินดีนะครับฆ่าเวลาได้ดีเลยเราสามารถไปรับ งานต่อได้นะครับแต่ว่ามันจะมี cooldown ของแต่ละร้านด้วยเนาะถ้าเกิดว่า อ้าวร้านหายไปไหนแล้ววะ แสดงว่าหายไปแล้วนะครับ เราต้องไปสาขาอื่นนะครับเหลือแค่2สาขาแล้วตอนนี้พิซซ่าเห็นปะ เนี่ยฮะเหลือ2แล้วงั้นผมจะไปสาขานี้นะครับเดี๋ยวไปรับอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะฮะไปเลย2โล มุ่งหน้าไปเลยตอนนี้กี่โมงแล้วเนี่ย3 ทุ่มนะครับแล้วก็ยังไปส่งพิซซ่ากันอยู่ได้นะครับเดี๋ยวไปรับออเดอร์รับงานกันดีกว่านะครับ800 เมตรข้างหน้าครับ ยาวๆไปครับสาขานี้จะอยู่แบบว่าเกือบถึงคาสิโนนะใกล้ๆแต่ว่ายังไม่ถึงคาสิโนนะครับแต่ก็อยู่ระแวกนั้นนะข้างหน้าครับข้างหน้าใกล้ถึงแล้วครับผมร้านพิซซ่าสาขาใหญ่ ผมมารับงานแล้วครับเถ้าแก่ นี่ไง ถึงแล้วจ้าเฮ้ยเหมือนมี street dealer อยู่ด้านบนด้วย เดี๋ยวต้องแวะไปขาย แป้งซะหน่อย เฮ้เฮ้ มารับงานกันเลยนะครับ มาแล้วมีออเดอร์ที่ไหนบ้างนะครับเนี่ยเราก็ต้องวางแผนนะครับผมจะรับจะส่งเป็นวงกลมเริ่มจากที่ใกล้ที่สุดตรงนี้ก็ได้ นะครับอันนี้เสร็จปุ๊บมานี่มานี่แล้วไปนู่นแล้วก็มานี่หรอเฮ้ยแต่ขึ้นเขา มีขึ้นเขาด้วย ไปส่งอันที่ใกล้ๆก่อนนะครับ 1.2 โล let's go โอ้โหมีขึ้นเขาด้วยไม่อยากไปส่งบ้านลูกค้าที่อยู่บนเขาเลย <laughs> แต่มันเป็นงานของเรานะครับไม่เลือกงานไม่ยากจนนะครับก็ ไม่เป็นไรเราก็ต้องทำงานของเราไปนะครับไม่งั้นจะไม่ได้เงินนะครับ นานทีใน GTA ออนไลน์จะมีงานสุจริต นอกจากแท็กซี่นะครับก็สนุกดีอ่ะปกติเราทำแต่งานดำทั้งนั้นเลยนะในออนไลน์แล้วก็มีงานสุจริตให้เราทำ เล่นหนุกๆนะครับผม อีก400เมตรข้างหน้านะครับเหมือนเป็นหมู่บ้านนะตรงนี้ถูกปะเนี่ยเอาผิดเดี๋ยวอ๋อ <laughs> ขออภัยด้วยนะจ๊ะ จะถึงแล้วขออนุญาตปาดหน้านะพี่ แล้วก็ซอยนี้ใช่ปะเหมือนจะเป็นบ้าน นะครับผมใช่ไหมเอ่ย โหทำไมทางมันเลี้ยวคดเคี้ยววะนี่ไงเจ้าของบ้านเพิ่งถึงบ้านพอดีเลยแสดงว่าเพิ่งเลิกงานนะครับแล้วก็สั่งไว้ก่อนนะครับมาส่งพอดีเลยครับผมน่าจะมีลูกหรือใครสั่งนะครับก็พิซซ่าบอยพิซซ่าดิสมาส่งแล้วครับ เรียบร้อย <laughs> ได้แล้วครับ1ออเดอร์เฮ้ยทิป400นี่ไงคุณลุงเพิ่งกลับมา <laughs> เราก็จะไปที่นี่ครับไปที่นี่ไปกันต่อเลยโห2โลเลย รอบนี้ไกลอยู่เหมือนกันนะเนี่ยมันห่างกันไกล <laughs> ห่างกันไกลซะแล้วอ่ะไป let's go เหมือนถาดละ 2,000 เลยเนี่ยแล้วก็ทิป472โหถาดละ 2,000 เหรียญพระเจ้า แสดงว่าพิซซ่าร้านเรานี่น่าจะอร่อยมากๆเลยนะ <laughs> โคตรแพง โอ้โหไปครับไปกันต่อนะฮะ ชีวิตของเรานั้นก็ต้องดิ้นรนหางานทำเพื่อที่จะมาเลี้ยงชีพของตนเองนะฮะ <laughs> ดึงเศร้าเฉยไปครับผมอีก1โลนะครับเข้าไปในเมืองเหมือนจะต้องขึ้นสะพานด้วยนะ ขออนุญาตซิ่งแล้วก็ฝ่าไฟแดงนะครับผมไม่ดีนะครับไม่ดีวิยกล้อระวังคว่ำด้วยนะถ้าคว่ำนี่เดี๋ยวพิซซ่ามันจะไม่ร้อนนะฮะ <laughs> หลอดเริ่มลดลงแล้ว ไปครับใกล้ถึงแล้วมั้งเนี่ยอีก800กว่าเมตรโอ้โหอีกสักพักเฮ้ยเดี๋ยวตรงเลยได้ปะ ตรงไปก่อนดีกว่าเดี๋ยวค่อยเลี้ยวเนาะ ไหนๆก็ตรงแล้วนะครับ ความเร็วมันกำลังได้นะไม่อยากเบรกแล้วก็เลี้ยวนี่ไง มาเลี้ยวซ้ายข้างหน้าทีเดียวได้เลยนะฮะ เหมือนจะเป็นซอย ซอยตรงนี้ปะ FIB ปะตรงนี้ นี่ไง ใช่บอกไม่รู้อะ <laughs> โรงแรมนี่ไงใช่ไหม เข้ามาแล้วโอเค ถึงแล้วฮะตรงนี้เป็นโรงแรมจริงๆด้วยพิซซ่าบอยพิซซ่ามาส่งแล้วครับผมก๊อกก๊อกก๊อกเปิดประตู เปิดออกดูพิซซ่ามาส่งแล้วจ้า ไปออเดอร์ที่2ตอนนี้เรามีทิปอยู่860แล้วนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปออเดอร์นี้ต่อแล้วก็มาอันนี้แล้วก็ไปบนเขาสุดท้ายนะจ๊ะ ไปกลับรถแป๊บหนึ่ง มันน่าจะมีแบบว่า <laughs> เอารถมอเตอร์ไซค์หรือไม่ก็เป็นรุ่นอื่นยี่ห้ออื่นเนาะแนวอื่นมาทำส่งได้อารมณ์เหมือน Grab อะนะครับเอารถของตัวเอง ไปส่งพิซซ่าได้ส่งของได้นะแล้วก็มีกระเป๋าติดหลังรถให้กับเรา <laughs> ไว้ใส่พิซซ่าอะไรประมาณนั้น แต่มันก็แรงอยู่นะถ้าเกิดไม่ได้ขึ้นเขาอะ <laughs> คันนี้ มันคือสกูตเตอร์นั่นเอง ไปครับตรงนี้ห่างกันไม่มากนะครับ ตอนนี้เป็นเวลาเท่าไหร่ละ5 ทุ่มแล้วครับเขายังกินพิซซ่าอยู่และเราก็ยังแบบขยันทำงานนะครับรับออเดอร์กันอยู่ขอแซงได้ปะไฟออกท่อซะด้วยโอ้โห รถพี่เขาแรงแต่ว่าเราแซงเขามาแล้วอะ <laughs> เราแซงเขามาแล้วนี่เลี้ยวนี่ครับ ข้างหน้าเลยตรงนี้เป็นย่านคนรวยนะจ๊ะนี่ไงโอ้แล้วดู บ้านหรือร้านอะไรทุกอย่างนะครับตรงนี้โอ้โห มันเป็นร้านขายรองเท้าอะไรปะลักชูมากเลยอะมา ก็เปิดประตูพิซซ่าบอยพิซซ่าดิสมาส่งแล้วจ้าขอบคุณนะครับ ขอให้ทานให้อร่อยนะจ๊ะ ไปครับออเดอร์ต่อไปตรงนี้นะจ๊ะ ไปสู้เขาพิซซ่าบอย 900 เมตรนะครับ อยู่ข้างหน้านี่เอง ก็ไกลอยู่นะเฮ้ยขออนุญาตย้อนสอนนะจ๊ะ <laughs> ไปยาวไปครับเพลินดีเหมือนกันนะครับทุกคนก็สำหรับใครที่เพิ่งรู้ว่ามันมีอัปเดตนะฮะพิซซ่าบอยพิซซ่าเกิร์ลมาส่งพิซซ่ากันนะครับก็เข้ามาเล่นใน GTA ออนไลน์กันได้เลยนะจ๊ะไปหาร้านพิซซ่านะครับแล้วก็ไปรับ งานรับออเดอร์กันได้เลยนะครับแล้วก็จะมาขี่ ส่งเล่นแบบนี้สนุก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  <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวนะเข้านี้ได้ปะ เหมือนจะเข้าตรงนี้ อ้าวเดี๋ยว <laughs> เข้าผิดทาง อุ้ยขอโทษครับพี่เฮ้ยอะไรเนี่ย <laughs> ต้องเข้าฝั่งนี้อ๋อมันอยู่ข้างบนใช่ไหมตรงนี้ปะ ตรงไหนเนี่ย ตรงนี้ไหมเดี๋ยวผมเอารถขึ้นไปแล้วกัน <laughs> ใช่ปะ อ๋อตรงนี้โอเคยังไงก็ต้องลงรถอยู่ดีนะจ๊ะ นี่อยู่นี่อยู่นี่ โอเคพิซซ่าบอยพิซซ่าดิสมาส่งแล้วครับ ขอให้ทานให้อร่อยนะครับยังร้อนอยู่นะจ๊ะ มาส่งทันเวลาครึ่งชั่วโมง จะไม่โดนหักเอ้า ไม่เห็นในแมปอะต้องอยู่ในรถก่อนใช่ไหม โอเค นี่ครับที่สุดท้ายของเราครับขึ้นเขากันดีกว่าหลอดฮีทยัง กลางหลอดอยู่นะครับได้อยู่ทิป 1,500 แล้วก็ตอนนี้มีเงินอยู่ 9,000 นะครับผม578แล้วเย้ ไปท่าสุดท้ายของเรา 1 โล.9 นะครับตีไปเลย2โลขึ้นเขาลงห้วยซะด้วยแหละ ไปจ้ะไม่มีอะไรที่เราทำไม่ได้ถ้าเกิดเรายังไม่ได้ลองทำซะก่อนอย่าเพิ่งยอมแพ้กันล่ะทุกคน เฮ้ยยกล้อเฮ้ยว้าว <laughs> เฮ้ย เดี๋ยวนะขึ้นตรงนี้แล้วก็เลี้ยวนี้ได้ปะ เลี้ยวซ้ายตรงนี้ได้นะครับเลี้ยวซ้ายได้ปรึ๊บมาแล้วโอ้โห กี่โมงกี่ยามแล้วจะตี 1แล้วนะครับทุกคน เดี๋ยว ส่งออเดอร์นี้สุดท้ายเรา ขออนุญาตไปนอนพักผ่อนดีกว่า <laughs> นะฮะมันดึกแล้วนะครับทำงานก็ให้รู้เวลาด้วยนะครับอย่าหักโหมมากนะฮะเดี๋ยวสุขภาพจะเสียเดี๋ยวจะอ่อนเพลียนะครับไม่มีกำลังใจในการทำอะไรเลย <laughs> ไปกันต่อ เลี้ยวขวาวันนี้ขึ้นเขาแล้วทุกคน อุ้ยเริ่มอืดแล้วไหมอืดแล้ว ช่วยด้วยช่วยด้วย อย่าเพิ่งดับเด้อ ค่อยๆขึ้นไปครับไต่เขาขึ้นไป เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ สงสารรถบ้างเลยอะสงสารเราด้วยเนี่ย ไปค่อยๆขึ้นไป ค่อยๆค่อยๆไต่ขึ้นไป <laughs> เหมือนว่าจะต้องขึ้นแล้วก็เดี๋ยวมันมีเลี้ยวแยกตรงนั้นแล้วก็เหมือนจะลงเขาด้วยนะ เราขึ้นมาแล้วก็ลง เอ้ยเราทำอะไรกันอยู่เนี่ยเพื่องานเพื่อเงิน เอ้ย ใกล้แล้วครับทุกคน เลี้ยวแล้วก็ลงเขาตรงนี้โอเคถ้าลงปุ๊บก็จะไวขึ้นมา ยาวไปครับปล่อยไหลได้เลยนะปล่อยไหลปล่อยไหลปล่อยไหล <laughs> ไปแล้วจะถึงแล้วครับบ้านข้างหน้านี่เอง โอเค ถึงยัง หลังนี้ปะหลังนี้นะครับโอเคจ้ะ มาส่งแล้วถึงหน้าบ้านแล้วนะครับผมพิซซ่าดิสพิซซ่าบอยมาส่งแล้วครับก๊อกก๊อกก๊อก มาแล้วครับขอให้ทานให้อร่อยนะครับ ได้แล้วครับส่งแล้ว5ออเดอร์ได้ 21,000 นะจ๊ะ เดี๋ยวเราจะกลับบ้านไปนอนพักผ่อนกันดีกว่านะครับผมบ้านเราอยู่ใกล้ๆตรงนี้ด้วยไป เดี๋ยวนะลงเขาได้เลยไหม มันมีทางลงตรงนี้ไหมผมจะพุ่งลงไปเลย <laughs> ผมหาทางลงก่อน <laughs> เดี๋ยวนะตรงนี้ไม่ได้โอ้ยขอโทษครับเจ๊ ครับ เดี๋ยวนะบ้านใครเขามีทางลงตรงไหนไหม ผมจะพุ่งลงไปข้างล่างเลยอะมีไหม ขออนุญาตบุกรุกนะครับ <laughs> ขออนุญาตนะครับมีทางออกหลังบ้านไหมจ๊ะ เหมือนจะมีนะ เฮ้ยโห พยายามเกินเดี๋ยวจะลงน้ำมาดิ เดี๋ยว ไม่มีอะไรที่ผมทำไม่ได้ทุกคนจำได้ไหมที่ผมบอก แต่รถพังได้ถ้าลงน้ำเฮ้ยเฮ้ย <laughs> พยายามเกิน เดี๋ยวออกดีกว่าไม่ได้การแล้ว มันติดรั้วบ้านเขานะครับ ขออภัยด้วยนะครับที่มาบุกรุกนะฮะ <laughs> ขออภัยด้วยพี่เขายืนดูดบุหรี่อยู่ ตรงนี้ ตรงนี้ได้ไหมได้เจอแล้วเจอแล้วเจอทางลงแล้วครับ <laughs> นี่แหละผมจะลงทางนี้แหละ มา เราจะกลับบ้านก็ลำบากซะเหลือเกินเนาะ ตรงนี้ก็มีที่กั้นด้วยนะครับมีไม้กั้นเดี๋ยวเราจะลงตรงไหนได้ตรงนู้นนู่นมีทางลงแล้วมีทางลง นี่ล่ะนี่ล่ะลงตรงนี้แหละเอ้ย ลงตรงนี้ล่ะ นู่นบ้านของเราคอนโดเรา ลงตรงนี้เลย <laughs> ถึงแล้วถึงยังใกล้แล้วครับ ไปตามทางแล้วแหละไม่ต้องลัดแล้วเราอะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยกี่โมงแล้วเนี่ย ตี 2แล้วโอ้โห กว่าจะถึงบ้าน เราเริ่มกันตั้งแต่ 1 ทุ่มนะครับ ถึงบ้านแล้ว เดี๋ยวเราจอดรถไว้ หน้าคอนโดเลยแล้วกันไปเข้าบ้านกัน กลับบ้านเรา รักรออยู่ และนี่คือคอนโดของ BeaMZilver เวอร์เวอร์ และนี่คือประตูของ BeaMZilver เวอร์เวอร์ และนี่คือบ้านของผมเองครับผม <laughs> คิดถึงจังเลย นี่ครับก็จะพาเดินชมบ้านกันนิดนึง เดี๋ยวขอ ดื่ม น้ำผลไม้สักนิดนึงแล้วกันก่อนนอนนะจ๊ะ นี่ เดี๋ยวนะทำไมเป็นแก้วเปล่าอะ <laughs> วนแก้วเปล่าด้วยทุกคนไปเดี๋ยวเราจะกลับขึ้นไปนอนข้างบนกันดีกว่านะจ๊ะ นี่ครับวิวตอนกลางคืนนะฮะในเมืองลอสซานโตสสวยงามมากเห็นป้ายไว้อยู่ตรงนู้นเห็นไหม สวยมากนะครับเดี๋ยวเราจะขึ้นไปนอนพักผ่อนกันแล้วนะครับผมถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง BeaMZilver นะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะก็เดี๋ยวไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับกับ GTA Online ว่าจะเป็นคลิปอะไรก็รอติดตามชมกันด้วยนะครับขอบคุณที่ยังคิดถึงกันอยู่เนาะแล้วเจอกันคลิปหน้า ขอลาไปก่อนขอนอนก่อนละกันนะครับเหนื่อยมากเลย